โอเค วันนี้มามีสั่งสีไม้มาเซอร์ไพรส์GoodLuckวันเกิด นะครับ
เซอร์ไพรส์นะครับหม่ามียังไม่ให้รู้ก่อน
เออ GoodLuckยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงโอเค
รู้ยังไง
ตรวจสอบสินค้าก่อน
ตรวจสอบสินค้าก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหม่ามีเปิดเป็นไหม
โอ
ว้าวไม่พอแค่นี้
้
ไม่พอแค่นี้
อื
เขามีแบบนี้
ม
แบบนี้เลย มีทุกเฉดสีเลยสีเหลืองสีอันนี้
โอ้อลังการนะ
อลังการมากเลย
โอเค
โอเค เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้มันจะคว่ำไม่ได้ใช่ไหม
น่าต้องมาซ้อนกันไหมอืม
ต้องหยิบตรงนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วนี่ปิด รูปนกแก้วแบบนี้
โอเคครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
ก็ดูด้านหลังนะ อืม
ด้านหลังก็เหมือน
หลังก็ไม่ได้มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
โอเค
โอเค
นี่สีเมจิก
อันนี้เป็นสีเมจิก มีลืมดูรีวิวไปนะว่ามันคืออะไรมันเขาใช้แบบไหน
อ๋อ
มาร์
มา
ค แล้วหัวนี้เขาใช้อะไร หัวนี้ใช้เขียน เดี๋ยวเราต้องดูสีสด เอาสีนี้มาดูสิ สีม่วง
อืมก็เด็กแค่นี้นะแค่นี้
อันนี้สีม่วง จี้ แล้วสีอะไรดีคุณรักชอบสีฟ้า คุณรักชอบสีฟ้า
อืม
กูด
เอา
เอาสีอะไร
หัวนุ่นก็ได้เอาสูเอาหัวนุ่นเอาสีชมพูสีชมพู
สีชมพู
เอาหัวนุ่นก็ได้
หนูเขียนไม่ถนัดอะ
เออ ลองดู
ลองเขียนไม่ถนัด
อืมโอเค ได้
มีกี่สี เยอะมากเลย
นะ
ทั้งเขียน กี่สีไม่รู้อะ นับไหม
โอเคไม่ต้องไม่เป็นไร เซอร์ไพรส์ก็รักโอเคทั้งหมดซื้อที่ Facebook
Facebook เพจแม่นุ้ย
โอเคสองอย่างไว้เซอร์ไพรส์วันเกิดGoodLuckนะครับผมโอเค
นี้ ของคุณรักนะครับของคุณรักได้เป็นสี วันเกิด
โอเคครับผม อืม
มัมมี่กับป๊าป๊าดีใจนะได้มีกู๊ดลัค
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ